แล้วผมก็ต่อว่ากันรูปเขาว่าเมื่อกี้ผมมาถึงทีแรกผมบอกว่า ทำไมทิ้งเราไป สัญญาว่าจะปั้นรูปให้เราใช่ไหม ทำไมทำแบบนี้ หายไปสองวันผมก็คิดถึงคุณนะ ผมก็สงสัย แล้ววันนี้พี่น้องประชาชนมามากมายเนี่ยแสดงว่า เขาเป็นคนดีมีความรักเพื่อนฝูงพี่น้องญาติ ลูกหลานทั้งตัและทั้งหลายเนี่ยครับก็มา นางเอกก็มารุ่นใหญ่รุ่นตั้งแต่ห้าหกเจ็ดสิบปี
เอ๊ะ เรื่องอะไร ใจรัก แล้วก็ เอ่อ ทิวาหวาม แล้วกามเทพเล่นกลนะ ใช่ กามเทพเล่นกลที่ว่าสร้างชื่อเสียงให้ค่ะ ของศรีสยาม ค่ะ ๆ
สร้างชื่อเสียงให้ให้ความเป็น
ก็
นะครับขออนุญาตกราบเรียน
ยอดชายใน
ค่ะยอดชายนัยนาค่ะ
เชิญครับคุณแม่สุวัชรีสมชวนครับได้ขึ้นเป็นประธาน
เป็น เล่นเป็นแบบว่าแปลงตัวเป็นผู้ชาย
ในการจุดไฟภายในเพลิงนะครับเป็นของคุณเลยนะครับขออนุญาตกราบเชิญครับ
พี่เป็น